สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยห้องเรียนออนแอร์วิชาคณิตศาสตร์ ผมอาจารย์เก่งวิบูลย์ธัญจากภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์ วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบจำนวนตอนที่ 1 เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ระบบจำนวน นะครับ จริงๆแล้วจำนวนที่ เราสนใจนะครับก็คือจำนวนจริงนะครับระบบจำนวนจริงพวกเราก็น่าจะคุ้นเคยนะครับระบบจำนวนจริงก็คือเราทำการคำนวณตัวเลขนะครับตั้งแต่สมัย ประถมนะครับมัธยมนะครับทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูในแง่ของระบบจำนวนจริงนะครับก็คือ เซตของจำนวนจริงเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วเราก็จะ ให้ภาพนะครับทางเรขาคณิตนะครับก็คือเป็นเส้นจำนวน นะครับก็เป็นเส้นจำนวนลักษณะนี้นะครับนะเป็นเส้นตรงไปเลยนะแล้วก็จะมีจุดนะครับนะจุดที่อยู่ตรงกลางเราก็จะเรียกว่าเลข0นะครับแล้วก็จำนวนเต็มนะครับก็คือ1ก็วัดไป1หน่วยทางขวานะครับแล้วก็2แล้วก็3 4ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทางซ้ายมือก็จะเป็นจำนวนติดลบนะครับก็เป็นลบ1นะครับลบ2นะครับลบ3นะครับลบ4ไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็คือ ภาพทางเรขาคณิตนะครับเราแทน เซตของจำนวนจริงด้วยเส้นจำนวนนะก็พวกเราก็น่าจะคุ้นเคยกับจำนวนเต็มนะครับนะจำนวนเต็มนะจริงๆแล้วในทางคณิตศาสตร์นะครับนะในการที่เราจะนิยามอะไรขึ้นมานะครับนะมันก็จะประกอบไปด้วย2ส่วนนะครับนะก็คือส่วนแรกคือเรานิยามนะว่า วัตถุนี้นะครับสิ่งที่เรากำลังศึกษานั้นมีสมบัติอะไรบ้างนะครับแล้วก็ให้ชื่อเรียกมันนะครับนะแล้วก็มีส่วนที่2อีกอย่างหนึ่งนะครับที่นักคณิตศาสตร์ต้องพิจารณาก็คือ เรานิยามสิ่งของนะเราบอกว่ามันมีสมบัตินี้เราจะเรียกมันว่าเรียกมันชื่อนี้นะครับนะคำถามก็คือมันมีอยู่ไหม นะมันมีอยู่ไหมนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องสร้างนะครับนะก็ระบบจำนวนนั้นก็ระบบจำนวนจริงก็จะเป็นอันหนึ่งนะครับนะเป็นวัตถุอันหนึ่งในคณิตศาสตร์นะครับที่เรา ศึกษานะนักคณิตศาสตร์ก็จะ ต้องสร้าง ระบบจำนวนจริงขึ้นมานะครับนะทีนี้ถ้าเราสร้างแบบคร่าวๆนะครับใช้สามัญสำนึกนะครับเรามีการนับนะครับนับตัวเลขเลข1เลข2เลข3เลข4ไปเรื่อยๆนะครับจากนั้นเราก็ แทนนะครับนะมันด้วย เส้นจำนวนในลักษณะนี้นะครับนะทีนี้ในทางคณิตศาสตร์ บริสุทธิ์นะครับนะ เราจะสร้างนะครับระบบจำนวนจริงก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับนักเรียนอาจจะได้เรียนในระดับที่สูงขึ้นนะครับในระดับมหาวิทยาลัยว่าเราจะสร้างยังไงนะครับจากตอนที่แล้วเราก็มีการสร้าง จำนวนเต็มนะครับโดยใช้เซตว่างนะแล้วสมบัติของ union นะครับมาสร้างจำนวนเต็มขึ้นมาแล้วนะครับนะจากจำนวนเต็มนะครับเต็มบวกนะครับเราสามารถสร้างจำนวนเต็มลบกันได้เสร็จแล้วก็สร้างจำนวนตรรกยะนะครับทำได้นะครับเป็น step step ไปแต่ว่าในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับนะเราก็แทนมาด้วยเส้นจำนวนจริงไปก่อนนะครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเราก็จะมาดูนะครับว่าจำนวนจริงนั้นนะครับมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะซึ่งถ้าเรามาดู จำนวนเต็มนะครับก็จะเป็น0 1 2 3มันก็จะเป็นลักษณะของ ความเต็มหน่วยนะครับมันไม่ใช่ความต่อเนื่องเสร็จแล้วเราลากเส้นจำนวนนะครับคือให้มันต่อเนื่องนะครับอย่างเช่นถ้าพวกเราก็เป็นที่คุ้นเคยว่าถ้าผมแบ่งครึ่งระหว่าง0กับ1นะครับตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่ง1/2นะครับนะแล้วก็คำถามต่อมาคือเอ๊ะแล้ว square root 2มันอยู่ตรงไหนนะครับนะ square root 2นะ square root 2ก็โดยนิยามแล้วคือจำนวนนะครับจริงบวกนะครับที่ยกกำลัง2แล้วได้2นะก็เราจะทำโดยการที่เราบอกว่า โอเคเรา สามารถใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสช่วยได้นะครับก็คืออันนี้1หน่วยผมลากขึ้นไปอีก1หน่วยนะครับ นะก็จะเป็น สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับนะก็ลากเส้นความยาวนี้มานะครับโดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับความยาวตรงนี้ก็จะเป็น square root 2นะครับนะก็คือ1กำลัง2บวก2กำลัง2เท่ากับ 4กำลัง2นะครับนะแก้สมการตรงนี้ก็เป็น square root 2นะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาตำแหน่งของ square root 2นะครับเราก็ใช้วงเวียนนะครับแล้วก็ กลางรัศมีเป็น square root 2ก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้วงเวียนช่วยนะหรือวาดวงกลมตัดลงมาที่เส้นจำนวนนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตำแหน่งของนะครับ square root 2นั่นเอง นะซึ่ง วิธีการทำในลักษณะนี้นะครับพวกเรา1พวกเราก็จะคุ้นเคยนะครับกับจำนวนจริงนะครับในแง่ของเส้นจำนวนนะครับอันที่2ก็คือ เราจะรู้ได้ไงว่า ตำแหน่งตรงนี้มันคือ square root 2จริงๆนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราลากเส้นนะครับเส้นปากกาก็มีความหนาถูกไหมครับเวลามันมาตัดนะครับมันก็จะเอ๊ะตรงไหนกันแน่ที่ square root 2เป๊ะๆนะครับนะที่มันตรงจริงๆนะเพราะฉะนั้นในแง่หนึ่งนะครับ ในการศึกษาระบบจำนวนจริงนะครับผ่านทางเส้นจำนวนนะครับมันก็จะเกิด ปัญหาว่า square root 2นั้นจริงๆแล้วอยู่ตรงไหนนะครับนะปากกามีความหนาเราบอกได้ไหมมันคือตรงไหนนะครับนะซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นปัญหาทางปรัชญาเหมือนกันนะครับว่า มันมีจริงๆไหม square root 2นะครับนะเราสามารถเข้าถึงมันได้ แน่นอนไหมนะรู้ตำแหน่งมันชัดเจนแน่ๆไหมนะครับนะมันก็เลยเชื่อมโยงนะครับกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าทศนิยมนะครับนะเราสามารถที่จะ แทนนะครับจำนวนจริงได้ด้วยทศนิยมนะครับอย่างเช่น 3.414 นะครับหรือว่า 3.41414 อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะหรือว่า 1.414 นะครับนะก็คือพวกเราเรียนรู้มานะครับว่าจำนวนจริงนะที่เราใช้กันอยู่มันสามารถเขียนได้ในรูปของทศนิยมนะครับแบบทั้งแบบซ้ำนะครับแบบรู้จบนะครับหรือว่าแบบไม่รู้จบนะครับมันก็เลยแบ่งจำนวนจริงออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่เรียกว่าจำนวนตรรกยะนะครับแล้วก็ส่วนเรียกว่าจำนวนอตรรกยะนะครับส่วนที่เป็นจำนวนตรรกยะนะครับนะก็จะเป็นส่วนที่เราสามารถ นะครับเขียนนะในรูปของเศษส่วนของ จำนวนเต็มได้นะครับนะส่วนอตรรกยะนั้นก็ ไม่ใช่ตรรกยะนะครับนะ แล้วก็เราสามารถพิสูจน์ได้นะครับว่าจำนวนตรรกยะนั้นนะถ้าเราเขียนในรูปของทศนิยมนะครับมันจะเป็นทศนิยมรู้จบนะหรือถ้าเป็นทศนิยมไม่รู้จบนะครับมันต้องเป็นทศนิยมไม่รู้จบแบบซ้ำนะครับเป็นต้นนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราคุ้นเคยมานะครับก็เป็น จำนวนจริงนั้นสามารถแทนได้ด้วยการเขียนนะครับโดยการใส่ทศนิยมทีนี้มันก็เลยมีปัญหานะครับนะมีปัญหานิดนึงก็คือ เราเรียนการบวกนะครับการลบการคูณการหารนะแล้วก็รู้ว่าจำนวนจริงนั้นนะสามารถเขียนได้ในรูปของทศนิยมนะครับนะเพราะฉะนั้นเราลองมาดูคำถามเล่นๆนะครับว่าถ้าเกิดผมจะบวกจำนวนจริง2จำนวนเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ย ในทางปฏิบัตินะเราทำอย่างไรนะครับแล้วมันทำได้จริงๆไหมนะครับนะก็คือถ้าผมให้พวกเราบวกตัวเลข 3.714 กับ 2.501 นะเป็นต้นนะครับถ้าเรามาบวกกันเราก็รู้ว่ามันจะบวกยังไงนะครับเป็น 5 เป็น 1 อันนี้ใส่ 2 ทด 1 3 4 5 6 ก็เป็น 6.215 นะครับแต่คำถามที่เราสามารถถามได้นะครับก็คือเอ๊ะโอเคเราบวกอย่างนี้เรารู้กฎว่าเราควรจะบวกอย่างไรนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดเราเจอตัวทศนิยมที่มันเป็นลักษณะนี้ล่ะ3จุดนะสมมติผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะผมเรียงอย่างนี้ นะแล้วก็ 4.00 นะแล้วค่อยมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยๆนะครับถ้าผมจะบวกจำนวนจริง2จำนวนนี้ล่ะ นะผมจะบวกอย่างไร นะครับนะจะบวกได้ไหมนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะบวก2จำนวนจริง2ส่วนนี้นะครับมันก็จะเห็นว่า วิธีการบวกแบบที่เราทำอย่างปกติอย่างตัวก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเป็นทศนิยมรู้จบเนี่ยเราบวกได้นะแต่ถ้าเป็นลักษณะนี้เราบวกยังไงนะครับบวกไม่ได้แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะครับจำนวนจริงนั้นนะ สิ่งที่นะครับเราต้องพึงนึกไว้ นึกถึงเสมอนะครับก็คือมันเป็นการประมาณ นะครับมันเป็นการประมาณ นะจำนวนจริงนั้นนะครับจริงๆแล้วระบบจำนวนจริงนะตัวเลขที่เราเล่นอยู่นะครับอย่าลืมว่ามันเป็นเส้นนะครับมันเป็นส่วนของเส้นตรงนะเพราะฉะนั้นเราจะจิ้มไปที่ตำแหน่งไหนนะว่ามันคือตัวเลขอะไรเนี่ย นะเราต้องเอากล้องจุลทรรศน์ส่องเข้าไปเรื่อยๆนะครับนะถ้าจะให้มัน precise ให้ค่ามันแม่นยำจริงๆเนี่ยนะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับนะเพราะสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราทำได้แค่การประมาณนะครับก็คือประมาณด้วยนะตัวเลขที่เรารู้จักนะตำแหน่งมันอย่างดีนะครับอย่างเช่น 0 1 แล้วก็แบ่งครึ่งก็เป็น1/2นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้การประมาณด้วยตัวเลขที่เรารู้จักนะครับซึ่งก็คือทศนิยมที่มันรู้จบนะแล้วเราก็ประมาณให้มันเป็นตัวเลขที่เป็นทศนิยมไม่รู้จบนั่นเองนะครับนะซึ่ง อย่างเช่นนะครับในกรณีที่เราจะเขียน 0.9 นะ9 ไปเรื่อยๆนะครับ นะตัวนี้เราบอกว่ามันเท่ากับ1นะครับมันเท่ากับ1นะซึ่งจริงๆแล้วการที่เขียนสมการนี้นะครับก็มี คำถามที่ถกเถียงกันมากมายว่าตกลงมันเป็น1หรือไม่นะครับมันเท่ากับ1หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนสมการนะครับนะ 0.9 9 ซ้ำนะครับไปเรื่อยๆเนี่ยเท่ากับ1นะครับคำถามแรกที่ควรจะถามนะครับก็คือ ก่อนที่จะถามว่ามันเท่ากับ1จริงๆไหมนะครับเราควรจะถามก่อนว่าเอ๊ะจริงๆแล้วพอเราเขียนแบบนี้เนี่ยเรารู้จักเลข1นะครับนะไอ้ซ้ายมือทางซ้ายเนี่ยนะครับเราต้องถามก่อนว่าจริงๆแล้วมันหมายถึงอะไร นะครับมันหมายถึงอะไรนะมันหมายถึงอะไรในที่นี้ก็คือเราตีความนะครับทศนิยมไม่รู้จบ นะหรือทศนิยมที่รู้จบแบบซ้ำนะเราตีความอย่างไรนะครับซึ่งมันก็ เชื่อมโยงกับสิ่งที่เป็นเลขฐาน10ใช่ไหมครับแล้วก็สิ่งที่เราเรียกว่า นะอนุกรมนะครับหรือว่าลำดับ นะซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาจริงๆแล้วเป็นเนื้อหาในส่วนของมัธยมศึกษาปีที่6นะครับนะในพูดถึงลำดับนะครับเราก็ต้องพูดถึงลิมิตของลำดับนะครับนะอนุกรมนะครับนะเราพูดถึงลิมิตนะของลำดับที่ผลบวกย่อยเป็น อนุกรมก็คือ ลำดับนะครับที่เทอมที่ n เป็นผลบวกย่อย n เทอมแรกนะครับนะแล้วก็พูดถึงลิมิตนะเพราะฉะนั้น concept ของลิมิตนะครับนะมันก็โผล่มาในชีวิตประจำวันมากมายนะครับนะโดยเฉพาะในเรื่องของระบบจำนวนจริงนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในการตีความ 0.99 ซ้ำนะครับไปเรื่อยๆนะก็คือเราตีความว่ามันคือ9ส่วน10นะครับทศนิยมตำแหน่งแรกก็คือหารด้วย10นะครับ9ส่วน10แล้วก็บวกกับ9ส่วน10กำลัง2นะครับแล้วก็บวกกับ9ส่วน10กำลัง3นะครับแล้วก็บวกไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งพอเราคำนวณอนุกรมเรขาอันนี้จะกลายเป็นอนุกรมเรขาคณิตอนันต์ถ้าผมดึง9ส่วน10ออกมานะครับมันก็จะเหลือ1บวกกับนะ1ส่วน10นะครับบวก1ส่วน10กำลัง2นะครับแล้วก็เราใช้ความรู้ทาง อนุกรมเรขาคณิตอนันต์นะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็น1ส่วนด้วย1ลบ r นะครับ1ส่วนด้วย1ลบ1ส่วน10นะครับนั้นค่าที่ได้ออกมานะครับก็จะกลายเป็น 10 ส่วน 9นะครับมันก็จะกลายเป็น 9 ส่วน 10 คูณ 10 ส่วน 9นะครับค่าที่ได้มาก็จะเป็น 1 พอดีนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะครับนะการที่เราเขียนสมการแล้วเราบอกว่าโอเคสมการนี้มันถูกต้องนะครับก็คือ1เนี่ยนะความหมายของสมการนี้เนี่ยมันมีลิมิตนะครับมีเครื่องหมายลิมิตซ่อนอยู่นั่นเองนะครับนะมันก็คือลิมิตของนะ n เข้าใกล้ infinity นะครับมันสมการนี้จริงๆแล้วมันความหมายมันคือลิมิตของ n เข้าใกล้ infinity ของ 9 ส่วน 10นะครับบวก 9 ส่วน 10กำลัง2นะครับบวกไปเรื่อยๆบวกถึง 9 ส่วน 10นะครับยกกำลัง n นะครับตัวนี้คือ1นะครับนั่นเองซึ่งก็ถูกต้องนะครับอันนี้ก็จะเป็นความหมายของการเขียนว่า 0.99 ซ้ำนั้นนะครับก็คือ 1 นั่นเองนะครับเท่ากับ1นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราแทนนะครับ 0.9 ซ้ำนะครับแทนมันด้วยตัวเลขโดยผ่านเครื่องหมายลิมิตตัวนี้นะครับโดยนิยามผ่านลิมิตตัวนี้นะครับจริงๆแล้วมันเป็นตัวเดียวกันนะเพราะฉะนั้น การเขียนนะครับในรูปแบบของทศนิยมซ้ำ นะครับนะถ้ามีทศนิยมซ้ำเกิดขึ้นเนี่ยนะมัน สามารถที่จะกลายเป็นจำนวนเต็มได้นะครับหรือกลายเป็นตัวเลขเศษส่วนก็ได้นะครับเป็นรูปตรรกยะก็เหมือนกับสิ่งที่ผมบอกไปว่าเราพิสูจน์ได้นะครับว่าจำนวนตรรกยะจำนวนตรรกยะก็ขึ้นอยู่ว่าคุณนิยามอย่างไรนะครับคุณอาจจะนิยามว่ามันอยู่ในรูปของเศษส่วนของจำนวนเต็ม นะครับนะเศษส่วนของจำนวนเต็มก็เหมือนเดิมนะครับนะก็คือ เรารู้ว่าการหารคืออะไรนะครับในจำนวนเต็มแล้วก็ใช้นิยามตัวนี้นะแล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ว่านะมันสามารถเขียนในรูปของส่วนของทศนิยมได้นะครับจะเป็นทศนิยมรู้จบหรือไม่ก็ทศนิยมที่ไม่รู้จบแต่ว่าเป็นทศนิยมไม่รู้จบแบบซ้ำ นั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะครับระบบจำนวนจริงนั้นมันมีอะไรที่น่าสนใจนะครับนะอยู่ซ่อนอยู่นะแล้วจริงๆแล้วมันมีความเชื่อมโยงนะครับกับ concept ของการ take limit นะครับอย่าลืมว่าจำนวนจริงนั้นนะครับนะมันเป็นการประมาณซะส่วนใหญ่นะครับนะเป็นการประมาณซะส่วนใหญ่นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเครื่องคิดเลขถูกไหมครับมาประมาณค่าของ เช่นประมาณค่าของ square root 2นะครับประมาณค่าของ pi นะเป็นต้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับจำนวนจริง ที่น่าสนใจนะครับที่เดี๋ยวผมจะพูดในตอนนี้แล้วก็ตอนต่อไปนะครับนะก็คือมันจะมีส่วนที่น่าสนใจอยู่มากมายนะครับอย่างเช่น square root 2นะครับ pi นะครับนะหรือว่า e นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง square root 2 ก่อนละกันนะครับนะว่า square root 2นะครับอย่างที่ผมบอกแล้วเป็นจำนวนจริงนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะสามารถที่จะรู้ตัวตนของมันนะผ่านการประมาณนะครับจริงๆแล้วเรา ไม่สามารถบอกได้ว่าจริงๆแล้วค่าของ square root 2 exactly นะครับในทศนิยมนะทุกๆตำแหน่งนั้นมันคืออะไรมันโอเคมันบอกได้เพียงแต่การประมาณนะครับเพราะว่าในทาง ปรัชญานะครับนะ คำถามก็คือเราสามารถรู้ pattern ได้ไหมนะครับว่า pattern ของทศนิยมมันคืออะไรนะแต่ว่าถ้ามันรู้ pattern นะครับหรือว่าเป็น pattern โอเคมันรู้ pattern ได้นะครับนะเราก็สามารถบอกได้นะแต่ square root 2นั้นเราสามารถรู้ pattern ไหมนะครับนะอย่างเช่นทศนิยมตำแหน่งที่1ล้านคืออะไรนะครับทศนิยมตำแหน่งที่100ล้านคืออะไรนะครับถ้าเราไม่สามารถรู้ pattern มันแน่นอนแน่นอนถ้าเราถามตัวที่มัน ทศนิยมตำแหน่งที่มันเยอะมากขึ้นนะครับเราคำนวณก็ต้องใช้เวลานะครับเราอาจจะไม่มีทางรู้เลยก็ได้นะครับผมถามเยอะมากขึ้นอีกมันก็ใช้เวลาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนจริงนะมันเกี่ยวข้องกับการประมาณนะครับทีนี้ตัวที่น่าสนใจตัวแรกนะครับนะซึ่งผมจะทำให้ไปเชื่อมโยงกับในเรื่องของลิมิตนะครับก็คือ square root 2นะโดยนิยามนะครับ square root 2ก็คือจำนวนจริงบวกนะที่สอดคล้องกับสมการ x กำลัง2นะครับเท่ากับ2นะคำถามก็คือถ้าเราต้องการประมาณเหมือนอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับนะเราสามารถระบุตำแหน่งของมันนะโดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับเราใช้วงเวียนนะใช้ไม้บรรทัดกับวงเวียนนะครับแล้วก็ลากมาแล้วก็ระบุตำแหน่งของมันได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการรู้ทศนิยมตำแหน่งของทศนิยมด้วยเราจะทำอย่างไรนะครับนะวิธีการประมาณค่าของ square root 2นะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจนะในทางหนึ่งนะครับนะเราสามารถทำได้โดยใช้ ลำดับมาช่วยนะครับนะในเรื่องของลำดับของจำนวนจริง นะครับนะใช้เทคนิคของการประมาณนะครับเทคนิคของการประมาณค่านะในรูปแบบต่างๆนะครับได้หลากหลายนะครับอันนี้ลำดับเดี๋ยวเราจะใช้ลำดับของจำนวนจริงนะครับมาช่วยนะแล้วก็เดี๋ยวมันลิงก์กับนะวิชาแคลคูลัสด้วยนะครับนะมี method นะครับมีขั้นตอนวิธีกระบวนการวิธีในการ คำนวณประมาณค่าของ square root 2นะครับนะโดยใช้แคลคูลัสนะครับแต่ว่าในส่วนของเบื้องต้นนะเราจะมาดูโดยใช้การคำนวณเชิงพีชคณิตก่อนนะครับแล้วก็สร้างลำดับของจำนวนจริงที่ท้ายที่สุดแล้วนะครับเมื่อเรา take limit ของลำดับของจำนวนจริงตัวนี้มันจะลู่เข้าสู่ square root 2นั่นเองนะเพราะฉะนั้น นะเราก็ ดูว่าโอเคเรารู้ว่า square root 2อยู่ตรงนี้นะเราอุปโลกว่ามันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับนะแล้วเดี๋ยวเราจะหาจำนวนจริงนะครับที่มันค่อยๆขยับขยับขยับเข้าใกล้ root 2 square root 2ไปเรื่อยๆนะครับแน่นอนไอ้ตัวก่อนหน้านั้น มันไม่ใช่ square root 2นะครับนะไอ้จุดสีส้มนี้ไม่ใช่ square root 2นะครับเป็นการประมาณแล้วเดี๋ยวก็ประมาณให้ใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะครับในโลกความเป็นจริงนะไอเราจะหาค่าของ square root 2ตรงๆนั้นนะครับหาได้ยากนะครับเราก็จะใช้การประมาณแน่นอนการประมาณก็มีอยู่หลายแบบนะครับนะคุณก็จะประมาณด้วยจุดสีแดงก็ได้นะครับนะขอให้มันใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะครับนะหรือจุดสีอื่นก็ได้นะจุดสีฟ้าก็ได้ นะครับนะก็ถ้าคุณหาลำดับที่มาสามารถลู่เข้าสู่ square root 2ได้นะครับนะคุณก็ได้ค่าประมาณของ square root 2นะครับที่เรามาดู วิธีการที่ ยังไม่ยากมากนะครับโดยใช้ การจัดรูปนะครับในเชิงของพีชคณิตนะครับเรามาดูว่าเราจะประมาณค่าของ square root 2 อย่างไรนะครับผมเริ่มต้นคร่าวๆก่อนนะครับเราจะประมาณมันด้วยลำดับนะครับนะประมาณมันด้วยลำดับนะสมมุติผมจะประมาณไม่จำเป็นต้อง square root 2 ก็ได้นะครับผมจะประมาณ square root a แล้วกันนะโดยที่ a มากกว่า0นะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็จะหาลำดับนะที่มาประมาณนะครับ square root a นะสิ่งที่ผมทำนะครับก็คือ โอเคนะครับนะก็เราต้องการ square root a นะครับนะแล้วก็เขียนมันอยู่ในรูปของ xn นะครับตัวที่ประมาณนะแล้วก็บวกกับแน่นอนนะครับ alpha n นะอันนี้มันขึ้นกับ n แล้วกันนะครับว่าให้ n มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับมันก็จะประมาณค่า square root a ได้ดีขึ้นนะเพราะฉะนั้น square root a ตัวนี้นะครับก็อาจจะเป็นนะตัว error นะครับนะตัวข้อผิดพลาดนะครับ ตัวที่มาบวกนะครับกับ xn แล้วได้ square root a นะครับนะเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวผมก็จะทำพีชคณิตนะเพราะเราเริ่มต้นที่สมการ square root a นะเท่ากับ xn นะครับบวก alpha n นะแล้วก็ยกกำลังสองแน่นอนนะครับจริงๆแล้วเวลาเท่ากันเนี่ยนะครับ นะก็โอเคเราเขียนมันเท่ากันแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่เท่ากันเพราะมันเป็นการประมาณนะครับนะเพราะเราใส่เครื่องหมายประมาณนะครับแล้วก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะตัวนี้ก็จะ a ก็จะประมาณนะครับนะก็ใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์นะครับ xn กำลังสองนะครับบวก 2xn alpha n นะครับแล้วก็บวกกับ alpha n กำลังสองนะครับนะอันนี้เป็น error นะครับ error นะ error เนี่ยนะครับนะมันควรจะเป็นค่าที่มันน้อยมากๆนะครับน้อยน้อยมากๆนะพอน้อยมากๆนะครับมันก็เป็นทศนิยมนะพอเป็นทศนิยมถ้าเราเป็น alpha n กำลังสองนะครับนะ alpha n น้อยมากๆ alpha กับ n กำลังสองเนี่ยก็ยิ่งน้อยมากๆเข้าไปใหญ่นะครับยิ่งน้อย นะยิ่งน้อยมากๆเข้าไปใหญ่นะครับนะเพราะฉะนั้นในแง่ของการประมาณนะผมก็จะตัดมันทิ้งไปเลย นะครับนะพอตัดมันทิ้งไปเลยนะครับก็จะเหลือ a ประมาณ นะครับ xn กำลังสองนะครับบวก 2xn alpha n นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราต้องการหาว่าโอเค xn ก็คือตัวที่เรา จะใช้เป็นการประมาณ square root n นะครับ alpha n ก็เป็นตัว error นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะเขียน alpha n ให้อยู่ในรูปของ xn กับ a นะครับ a เป็นตัวตั้งต้นมานะเพราะฉะนั้นก็ย้ายข้างนะครับ alpha n ก็จะเท่ากับนะครับ a ลบ xn กำลังสองนะครับแล้วก็ส่วนด้วย 2xn นะครับส่วนด้วย 2xn นะเพราะฉะนั้น เราก็จะได้ alpha n ออกมานะครับนะเพราะฉะนั้นตัว square root a นะครับนะซึ่งเราบอกว่าจะประมาณมันด้วย xn แล้วก็บวก alpha n นะครับซึ่ง alpha n ก็คือก้อนนี้นะครับผมก็จะเขียนก้อนนี้เข้าไปก็กลายเป็น a ลบ xn กำลังสองนะครับส่วนด้วย 2xn นะครับนะประเด็นก็คือถ้าเกิดเราให้ นะ n ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะค่ามันก็จะใกล้ square root n เข้าเรื่อยๆนะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้นะครับก็เลยจะเป็น step ที่เราเรียกว่า xn บวก1นะครับถ้าเรามี x 0นะครับเราก็หา x 1ได้ด้วยตัวนี้นะยิ่ง n มากๆนะครับมันก็ใกล้ square root n ใกล้ square root a นะเพราะฉะนั้นไอ้เทอมเจ้าเทอมเนี้ยนะครับเราก็จะเรียกเป็นเทอมต่อไปนะเพราะมันอยู่รูปของ xn เพราะฉะนั้นเราก็เขียน xn บวก1ให้อยู่ในรูปของ xn ได้แล้วเราก็หวังว่าไอ้เจ้าตัว xn ตัวเนี้ยนะครับจะเป็นค่า ประมาณนะครับ square root a นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็นิยามแบบเวียนเกิดนะครับ xn บวก1นะผมก็จัดรูปนะครับใช้พีชคณิตนะครับสามารถที่จะจัดรูปเจ้าตัวนี้ได้นะครับก็เป็น 2xn กำลัง2บวก a ลบ xn กำลัง2หาคอรนอนะครับแล้วก็ส่วน 2xn นะก็จะเหลือเป็น xn กำลัง2บวก a นะครับแล้วก็ส่วนด้วย 2xn นะตัวนี้ก็เขียนได้ในรูปของ xn หารก็จะกลายเป็น xn นะครับนะแล้วก็บวกกับ a ส่วน xn นะแล้วก็หารด้วย2นะครับนะก็จะเขียนรูปให้อยู่ในฟอร์มอย่างนี้นะครับซึ่งจะทำให้จำสูตรได้ง่ายนะครับก็คือ xn บวก1นะเท่ากับนะครับนะ xn นะครับบวกกับ a ส่วน xn แล้วก็หารด้วย2นะครับนะแล้วก็สร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับอย่างเช่นเราต้องการที่จะประมาณ a เป็น2นะครับนะเราจะประมาณ square root 2นะครับเราอาจจะเริ่มต้นด้วย x 0ก่อน x 0ก็เป็นตัวที่มันใกล้ square root 2นะอาจจะให้ x 0เป็น 1 ก็ได้นะครับพอให้ x 0เป็น 1 แล้วก็สามารถคำนวณหา x 1ได้นะพอได้ x 2ก็หาคำนวณหา x 3ได้ไปเรื่อยๆนะครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ เป็นลำดับที่จะใช้ประมาณ square root a หรือ square root 2นะครับเมื่อ a เป็น 2 นั่นเองนะซึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติเราดันเลือกนะ x 0นะครับตัวแรกนะที่ใกล้ๆ square root 2นะหรือใกล้ square root a ดันเป็น square root a เลือกแล้วตรงเป๊ะพอดีนะครับก็จะกลายเป็น square root a บวกนะ a ส่วน square root a แล้วก็ส่วน2นะครับซึ่งคุณก็จะเห็นว่ามันก็จะกลายเป็น2 square root a ส่วน2นะครับก็จะกลายเป็น square root 2นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ขออภัยอันนี้ square root a นะครับนั่นก็กลายเป็น square root a นะเพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็จะเป็น square root a ไปเรื่อยๆ square root a ไปเรื่อยเหมือนเดิมนั่นเองนะครับนะแต่แน่นอนในทางปฏิบัตินะครับเราเลือกตัว x 0เนี่ยนะครับเราจะประมาณ square root 2มันเราเลือกใกล้ๆนะครับเลือกใกล้ๆ square root 2ก็พอแล้วก็ใช้ตัวเลขตัวนี้นะครับนะซึ่งตัวเริ่มต้นตัวแรกถ้าเราเลือกเป็นจำนวนเต็มนะครับไอ้สูตรตัวนี้ก็จะเป็นจำนวนตรรกยะนะเพราะฉะนั้นทุกๆนะครับเทอมก็จะเป็นจำนวนตรรกยะมันก็เหมือนกับการประมาณจำนวนตรรกยะนะครับนะโดยขออภัยนะครับการประมาณจำนวนอตรรกยะนะครับโดยใช้จำนวน ตรรกยะมาช่วยนั่นเองนะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นสูตรนะครับที่เราสามารถทำได้นะแล้วก็ในทางปฏิบัติเราก็สามารถพิสูจน์ได้ด้วยนะครับว่าจริงๆแล้ว xn มันลู่เข้าสู่ square root a จริงๆนะก็สูตรก็จำได้ไม่ยากนะครับก็ใช้เป็น xn บวก1นะแล้วก็หานะครับพอสูตรเราเขียนอย่างนี้ก็คือหา average นะครับมีการหาร 2 ก็คือเอา average xn นะครับมาบวกกับส่วนกลับนะโดยที่มีเศษเป็น a นะครับแล้วก็หารด้วย 2 นั่นเองนะเพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ จำได้ไม่ยากนะครับนะแล้วถ้าเกิดเราพิสูจน์ได้ว่า xn มันลู่เข้าเช่นมันลู่เข้าสู่ x นะครับนะก็ take limit ทั้งสองข้างก็จะกลายเป็น x เท่ากับ x บวก a ส่วน x ส่วน2นะครับซึ่งพอเราแก้สมการนะครับก็จะกลายเป็น 2x เท่ากับ x บวก a ส่วน x นะครับแล้วก็ x คูณตลอด นะครับนะ ก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับนะมันสิ่งที่ได้ก็จะเหลือสมการ x กำลัง2เท่ากับ a ซึ่งก็คือลิมิตมันก็จะกลายเป็น square root a นั่นเองนะครับค่าลบไม่เอานะครับถ้า a มากกว่า0นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวที่สูตรนะครับอย่างน้อยมันถูกต้องแน่นอนนะครับนะมันที่เหลือก็คือต้องพิสูจน์ว่ามันลู่เข้านะครับถ้ามันลู่เข้าก็มันเป็นลำดับที่ มันเป็นลำดับที่ approximate นะครับมาประมาณค่า square root a นั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนที่น่าสนใจนะครับที่เราสามารถที่จะ ใช้นะครับกระบวนการทางพิชคณิตนะครับในการ ประมาณนะครับในการเขียนเพื่อที่จะหาลำดับนะครับที่ลู่เข้าสู่ square root a ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็พวกเราก็ลองไปทำเล่นๆดูนะครับทำกับ square root 2 ดูแล้วก็ดูซิว่าลำดับที่เราสร้างขึ้นมานั้นมีความ ใกล้เคียงนะครับ square root 2 ขนาดไหนนะกับการที่เรากดเครื่องคิดเลขนะครับนะเราอาจจะทำไปเรื่อยๆนะอาจจะหาความถูกต้องนะครับของทศนิยม ของ square root 2นะครับถึงตำแหน่งที่ 50 ก็ได้เป็นต้นนะครับนะมันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะแล้วก็สิ่งที่เราถามได้อีกนะครับว่าลำดับตัวนี้เนี่ยมันประมาณได้เร็วขนาดไหนนะครับนะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับอย่าลืมว่าจริงๆแล้วระบบจำนวนจริงนะครับจำนวนจริงที่เราพิจารณาอยู่นะครับโดยเฉพาะจำนวนอตรรกยะนะครับนะมันเป็นจำนวนที่ต้องใช้การประมาณมาช่วยทั้งนั้นเลยนะครับและเดี๋ยวในตอนหน้า เราดูตัวเลขตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือจำนวน e นะครับจำนวนออยเลอร์นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับระบบจำนวนตอนที่ 1 ในตอนหน้าเราจะมาพูดถึงระบบจำนวนกันต่อ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ